นี่เมื่อกี้คุยกับพี่แอนนากับธงธงแล้วมันนึกถึงตลกอีกคนหนึ่งเคยมารายการเรา เจี๊ยบเชิญยิ้ม ย้อนกลับไปดูว่าวันนั้นสนุกขนาดไหนกับเจี๊ยบเชิญยิ้มครับ
ไป
ออกมาคืนนี้ ถ้าให้ดี ต้องจัดเต็ม ต้องชุดใหญ่ อกหักแบบนี้เจอแบบนี้ ต้องฉลองให้ลืมมันไป เอาใจที่ช้ำใส่แก้วลงไปคนโสดยังมีอีกไหมเอาชูมือหน่อยเด้
เอาชูมือหน่อยเด้
โสดอยู่ทางนี้อกหักก็อยู่ทางนี้ขอคนดีๆยังมีอีกไหมมาเอาใจฉันหน่อยโสดมาทางนี้เหงาก็มาทางนี้มีไหมค่ำคืนนี้คนที่ช้ำรักมาทักกัน
บะบะโอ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 บะบะบะสกลินมา
โย เย่เย่ ใครโสดชวนบะบะโอบะบะอย่าพลาดความสุขมาบะบะจัดเต็มจัดหนักจัดจ่าจ่ามาบะบะโอบะบะโสดแบบพี่ลูกติด
จะมีลูกติด
แต่พี่ก็ไม่เคยคิดติดแฟนทิ้งหรือใครยังซิก
ใครยังซิงแอปเวิร์จินไม่รีรอไม่เขิน
ไม่รีหรอไม่เขินอายพร้อมบะบะมาบะบะวันไหนใครว่างรีบทักมาเดี๋ยวพี่แจกไลน์
มาบะบะโอบะบะบะ
โสดอยู่ทางนี้อกหักก็อยู่ทางนี้ขอคนดีๆยังมีอีกไหมมาเอาใจฉันหน่อย
โสดมาทางนี้
เหงาก็มาทางนี้มีไหมค่ำคืนนี้คนที่ช้ำรักมาทักกัน
เหงาก็มาทางนี้ อกหักมาใช่ไหมเธอบอกพี่ได้นะพี่จะช่วยปลอบใจอ่ะพี่ก็ช้ำรักเหมือนกันเธอเป็นอย่างนั้นเรามาคุยกันไหมอ่ะลีลาพี่ก็มีมากมายถ้าน้องอยากได้พี่พร้อมจะให้อ่ะอยากได้แบบไหนบอกพี่เขาแค่คืนนี้มีเธอปลอบใจ
แน่ บะบะโอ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 บะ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 
มาสกียินดีต้อนรับพี่จิ๊กนวรัตน์ครับ พี่จิ๊กเป็นจิตอาสานะเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งหน้าศพแหละ
จ้า ใช
ครับผม่พี่ลงอ่ะเขาสนใจอยากให้พี่จิ๊กไปแต่งหน้าให้เขา
คิดค่าแต่งเท่าไหร่อะไรยังไง
นอนตรงนี้ก่อนเลยไหมจะได้ซ้อมมือก่อน